สวัสดีค่ะ Nida Garden สวนผักเล็กๆของคนเมือง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ยอากาศนะคะก็ไม่ได้เย็นมากแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ที่เขาจะออกดอกปีละครั้ง แล้วก็ในช่วงอากาศเย็นๆนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าเขาจะออกให้เรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ ก็แค่รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะคะ ก็แค่รดน้ำรดน้ำแล้วก็ ในที่สุดเขาก็ออกดอกให้เรา เห็นไหมคะ นี่คือต้นสร้อยสายเพชร หรือสายสร้อยเพชร เมื่อปีแล้วนี่ได้ทำคลิปลงไปนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอมาปีนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ นี่เขาเพิ่งกำลังจะออกนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยอ่ะ คือมีสองกระถาง อันนี้คือกระถางเล็กนะคะ ส่วนกระถางใหญ่เนี่ยกระถางใหญ่ นี่นะคะ กระถางใหญ่ก็ ยังไม่ออกเท่ากระถางเล็กนะคะ กระถางใหญ่เพิ่งจะออก เนี่ยเขาเพิ่งจะออก กระถางใหญ่สงสัยอาหารน้อยไป เขาเพิ่งจะออกนะคะ เพิ่งจะออกดอกเลย แล้วก็ยังไม่รู้ว่า จะบานเมื่อไหร่เนี่ยเพิ่งจะออกเลย อันนี้คือกระถางใหญ่นะคะ นี่ก็มี เนี่ย แต่ว่ากระถางเล็กนี่โอ้โห นี่ตูมๆอยู่นะคะ ยังไม่บาน เดี๋ยวถ้าบานน่ะแล้วจะมาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้คือพอเห็นแล้วก็อดใจถ่ายคลิปให้ดูไม่ได้ เรามาดูอย่างนี้กัน โอ้โห สวยงามมาก เนี่ย เสียดายที่มันไม่หอม คือมันเขาเป็นไม้ที่ไม่หอมนะคะ คือดอกสวยจริงอะไรจริงแต่ไม่หอม เนี่ยตูมๆ น่ารักมากเลย มันดูที่เขาบานแล้ว มันก็จะมีที่บานแล้วเนี่ย อันนี้คือยังไม่บานนะคะ เนี่ยบานแล้วก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาของน้องที่บานแล้ว โอ้ สวยงาม สวยจริงๆเลย เช้าๆตื่นขึ้นมาได้เห็นดอกไม้แบบนี้นี่ก็ชื่นใจนะคะ นี่ เนี่ยโอ้เยอะเยอะค่อนข้างเยอะ คือต้นนี้นี่แบบ อาจจะไม่เยอะเหมือนคนอื่นเขานะคะ แต่ว่าที่เราปลูกมาเนี่ยครั้งนี้ค่อนข้างจะเยอะสุด ดูอย่างนี้แล้วสวยนะคะ อันนี้ถ่ายแบบ ใต้ต้นไม้ เลย ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาหามาปลูกกัน เขาจะออกดอกปีละครั้งในช่วงหนาวๆแบบนี้เนี่ยค่ะ เขาจะออกดอกให้เราเห็น นี่ก็โหเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าไม่ได้บำรุงดูแลเขาเลย แล้วเขาก็ออกดอกให้เยอะ นี่นะคะ เนี่ยห้อยลงมานี่ยังไม่ได้บาน ถ้าบานแล้วจะสวยขนาดไหนคิดดูสิ <laughs> โอเค ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะมีเวลามาอัปเดตพืชผักสวนครัวให้ชมกัน แล้วก็จะมาให้ดูรอบๆบริเวณบ้านนะคะ มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนต้นไม้นิดนึง เพราะว่าแดดนะคะ มันอยู่ที่แดด มันอยู่ที่ว่าเขาต้นนี้ไม่ชอบแดด ต้นนั้นไม่ชอบแดด ก็ย้ายกันไปย้ายกันมานะคะ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ในช่อง YouTube แล้วก็เพจนะคะ ของ Nida Garden ให้ด้วย วันนี้ก็ฝากน้องสร้อยสายเพชรนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน สวัสดีค่ะ